ยลโฉมทะเลหมอกหลากสี ชมต้นชาพันปีใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่วนอุทยานชาพันปี จังหวัดเชียงรายครับ สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมารีวิวนะครับ
สบาย
ขึ้นยอดดอยชาพันปี ที่ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ว่ามีให้เห็นในหลายๆจุด วันนี้นะจะพาทุกท่านรีวิวขึ้นไปยัน ยอดที่สูง
ตอนเช้าทะเลหมอกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่สุดของ จุดชมวนอุทยานชาพันปีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับวนอุทยานชาพันปีเชียงรายครับ เราเริ่มที่ทลหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเด่นห้าดงมะดะทางลัดออกแม่สวยเชียงใหม่นะครับ เราเลี้ยวขวาแป๊บเข้าไปที่เส้นทางขึ้นดอยช้าง สิบห้า กิโลเมตร ผ่านห้วยซ่านนะ ตรงนี้ถือว่าสุดยอดครับ ห้วยซ่านพลับพลา เป็นฝายน้ำล้นตลอดทั้งปี ช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็จะฉ่ำหน่อย เลยขึ้นมาจากจุดห้วยซ่านพลับพลาก็ประมาณ สองร้อย เมตรถึง สามร้อย เมตร เราเลี้ยวขวาเข้าบ้านแม่มอน ขึ้นบ้านแม่มอน เจ็ด กิโลเมตร แล้วก็ไปจิบกาแฟที่ อาร์ Coffee หรือหลัง Coffee นั่นแหละครับ จุดชมวิวก็จะสวยงามตลอดเส้นวิวที่แอดชอบก็คือเลี้ยวขวามานี่แหละ จะมีบ้านหลังหนึ่งสวยมากด้านหน้า ก่อนจะข้ามบ้านไปก็จะมีข้ามคลองที่สวยมาก แล้วถนนเส้นขึ้นดอยแม่มอนนี้นะ ระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร ขาขึ้นเนี่ยขาไปเนี่ยจะขึ้นทั้งหมดนะครับ วิวก็สวยงามมาก หลายๆจุดเลยทีเดียว แนะนำให้มากันครับ แล้ววิวทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งด้านขวาก็จะเป็นปางขอน ถัดออกไปหน่อยก็จะเป็นตัวเมืองเชียงรายนะ ด้านซ้ายก็จะเป็นดอยช้าง หรือที่ทำการสถานีเกษตรที่สูงดอยวาวีนะ แต่ว่าเขาจะเรียกว่าเป็นดอยช้างโซนนี้นะครับ วิวสวย สวยตลอดทางทั้งซ้ายทั้งขวา ช่วงนี้ฤดูฝน ถือว่าแจ่มมากๆ ขาขึ้นก็ส่งต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับรถเล็กรถใหญ่หรือ โฟร์ wheel ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด รถมาได้ทุกประเภททั้งรถเก๋งรถอีโคคาร์หรือรถกระบะสบายมากมาแค่ร้านหลังคอฟฟี่นะ มาแค่ดอยแม่มอนมาชิมกาแฟ แต่ถ้าจะไปบ้านใหม่ วนอุทยานชาพันปี ซึ่งเป็นชาพันปีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนี่ยก็ต้องเป็น โฟร์วิล ไม่ว่าจะเป็นฤดูแล้ง หรือฤดูฝนโดยเฉพาะฤดูฝนนะครับ อย่าพลาดลงไปทางบ้านใหม่หรือไปทางชาพันปี รอบนี้นะจะพาทุกท่าน ตรงขึ้นไปชาพันปีเลยจุดนี้นะครับ เนินนี้จะชันมากๆ ถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถเล็กเนี่ยให้ส่งหน่อยส่งต่อเนื่อง พอมาปั๊บเราจะตรงเลย เพราะถ้าซ้ายไปประมาณ สองร้อย เมตรสามร้อยเมตรเนี่ยจะเป็นร้านหลังคอฟฟี่วันนี้แอดจะพาตรงไปบ้านใหม่
ช้างบ้านใหม่ต้นชาพันปีนี่มีป้ายบอกแล้ว
ไปดอยช้าง
ลงข้างล่างนะครับ
แล้วก็ไป
ข้างบนเข้าไร่เขานะ
ชาพันปีเลยครับ ถนนเส้นนี้สวยเส้นหนึ่งเลย เป็นออฟโรดกำลังดี แต่ถ้าฝนตกนี่อันตรายมากๆ จะไม่กำลังดีจะหนักเลย แต่ถ้าฝนไม่ตกอากาศบรรยากาศแห้งๆแบบนี้ก็จะกำลังดี feel กำลังสนุกสนุกครับ ว่าด้วยวนอุทยานชาพันปีจังหวัดเชียงราย ก็เป็น หลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะ จะไม่เข้าใจไม่เห็นด้วยว่า เอ้ย ตรงนี้มันเป็นแหล่งค้นพบชาพันปีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย มันมีหลายต้น บางท่านก็บอกว่าจะเหลือต้นสองต้นอะไรต่าง อยากให้ไป ไปดูกันนะครับ และที่นี่มีจุดกางเต็นท์ มีวิว เขาทะเลหมอกหลายๆโซน จะดูทะเลหมอกโซนเมืองเชียงรายดูได้ จะดูทะเลหมอกโซนปางขอนดูได้ จะดูทะเลหมอกโซน ดอยช้างดูได้ คือว่าสีสันสวยงามมากๆ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เป็นการท่องเที่ยวชมทะเลหมอกหลากสี ไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็น หรือช่วงเช้ากันเลยทีเดียว เส้นนี้ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้หลายๆชนิดนะครับ แนะนำให้มากันมีห้องน้ำไว้บริการ มีจุดกางเต็นท์ วนอุทยานชาพันปีหรือดอยชาพันปีเนี่ยผมยกให้เป็นดอยที่สูงที่สุดของโซนนี้นะครับ ที่ไล่มาตั้งแต่ดอยช้างปางขอน ดอยแม่มอน ดอยชาพันปีจะอยู่ติดกับดอยแม่มอน ดอยชาพันปีจะสูงกว่า ผมว่าโซนเนี้ยสูงที่สุดแล้วมองเห็นดอยช้างเนี่ยไกลๆนะ แล้วก็มองเห็นดอยแม่มอนที่เราปีนขึ้นมาจนถึงบ้านใหม่ แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้น ดอยชาพันปีนี่เอง หลุดจากชาพันปีก็จะลงไปหน่อย ก็จะเป็นปางขอน หลุดจากปางขอนก็จะเป็น ดอยวาวี ดอยกาดผี แล้วก็ดอยแม่สลองยาวไปจนถึงดอยตุงผาฮีแม่สายยาวกันไป เป็น ทิวเขาทางด้านทิศตะวันตกของจังหวัดเชียงรายครับ ดอยชาพันปีหรือวนอุทยานชาพันปีเนี่ยนะอยู่ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายตั้งอยู่บนพื้นที่ สี่พันห้าร้อย ไร่โดยประมาณนะภูมิประเทศเนี่ยสูงสูงทีเดียวทีเดียวละแล้วถ้าถ้าบอกวัดจากระดับน้ำทะเล สูงเท่าไหร่สูงกว่าภูชี้ฟ้านะครับความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยนะจุดนี้ถือว่าสูงมากสูงกว่าดอยช้างนะครับ แล้วก็ มีเมฆหมอกปกคลุมตลอดทั้งปีแล้วก็มี ผลผลิตกาแฟด้านบนก็คุณคุณภาพค่อนข้างดีทีเดียวนะอยากแนะนำให้มาแล้วก็ตามที่บอกเป็นทะเลหมอกหลากสีจริงๆที่นี่ ถ้ามาเนี่ยมันจะลมเย็นข้างบนเนี่ยก็ มีผ้าพันคอซะหน่อยเพราะว่าข้างข้างล่างมันร้อนพอขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันเย็นตลอดทั้งปีนะนะครับต้นไม้ข้างบนก็มีเป็นป่าผลัดใบผสมกันหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นประดู่ข้อเสลากอสมอพิเภกมะแฟนแล้วก็พระเจ้าห้าพระองค์ชาพันปีนั่นแหละแล้วก็เฟิร์นนี่ไม่ต้องห่วงเส้นนี้มีให้ดูด้านบนนะครับเพราะว่ามันฉ่ำ ตลอดทั้งปีส่วนสัตว์อะไรต่างๆช่วงนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ
ถึงแล้วนะครับ
นกไม่กี่ชนิดนะครับเห็นนกกระปูด
หลายหมูเลยนะนี่
มีไก่ป่ามีเหยี่ยวบ้างข้างบน
โอ้โอ้โอ้แม่ขอฝนหน่อยเนาะ
ประมาณนั้นแล้วก็วันนี้จะพาขึ้นเนี่ยจะพาขึ้นไปถึงยอดข้างบนปกติเราอยู่เฉพาะจุดกลางเต็นท์ของวนอุทยานชาพันปีเท่านั้นแล้วก็ไปจุดชมวิวที่อยู่มองเห็นปางขอน มองเห็นดอยแม่มอนมองเห็นดอยช้างคือจุดชมวิวแค่นั้นแต่แอดรอบนี้จะพาขึ้นไปจุดชม ชาต้นชาพันปีเลยที่เป็นต้นใหญ่ที่สุดณตอนนี้ที่อยู่แต่ไม่ได้เดินเท้านะเนื่องจากว่ามีเวลาไม่พอไปถึงที่รถยนต์ไปได้ก็ถือว่าโหดเอาทีเดียวทั้งชันทั้งแคบแล้วก็เหวก็อย่าไปคันเดียวนะครับควรจะมีทีมไป ถ้าใครอาจจะต้องเดินเท้าหน่อยแล้วโซนนี้สามารถทะลุออกไปที่ ปางขอนได้นะแต่ถนนสำหรับรถยนต์สุดแค่นี้สุดที่เราพาไป จะไปต่อจะต้องเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเดินเท้านะครับแล้วก็ถ้าจะไปดู
ชมวิวครับ
ชมต้นชาพันปีที่ต้นที่ใหญ่ที่สุดอาจจะต้อง
นู่นมองไปจุดชมวิวดอยช้าง
เดินเท้าเข้าไปอีกหน่อย
นู่นนะครับ
และด้วยว่าแอดไม่คุ้นชินกับพื้นที่ก็เดี๋ยวรอมีไกด์พื้นที่พาเดินเข้าไปชมต้นมันอันนี้ก็คือ
สถานีเกษตรดอยช้าง สถานีเกษตรวาวี เดี๋ยวเราจะออกจากวนอุทยานชาพันปีจะไป
มองได้แค่ไกลๆ นะครับ คือเข้าไปใกล้สุดสำหรับรถสี่ล้อหรือออฟโรดจะเข้าไปถึงแล้วล่ะถือว่าสุดยอดนะ การดูแลก็จะอยู่ของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนั่นเองครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงรายไม่ไกลนะมา อ่า สี่สิบห้า กิโลเมตรจากตัวเมืองครับจะมาทางเส้น
ตอนนี้ได้เห็นในนี่แล้วนะครับกัญชงละ
ดอยช้างก็ได้นะครับ
ไม่ใช่กัญชานะ
ไปขึ้นไปดอยช้างไปเที่ยวดอยช้างก่อนไปจิบกาแฟก่อน แล้วผ่านบ้านดอยช้างมา แล้วขึ้นมาทางบ้านใหม่ก็ได้ หรือจะมาทางโซนเส้นที่แอดมินรีวิวก็ควรจะเป็น สี่คูณสี่ หรือเป็นออฟโรด ออฟโรดต้องมาทางนี้นะครับ ผ่านห้วยซ่านเหมือนกัน เราเลี้ยวเข้าขวาเข้า อ่าดอยแม่มอนหรือมาหลังคอฟฟี่จิบกาแฟก่อนแล้วออฟโรดมาดอยช้างขึ้นบ้านใหม่ดอยช้างเลี้ยวขวาขึ้น ตามที่แอดมินพามาเนี่ย ก็จะ เขาเรียกว่าวิวสุดยอดละเหยียบทะเลหมอกเมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวเป็นล้าน จากจุดปากทางบ้านใหม่ขึ้นไปที่วนอุทยานชาพันปีระยะทางอ่า หนึ่งกิโลเมตรครึ่งอ่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนั่นเอง แต่ถ้าจะขึ้นยอดดอยไปกับแอดมินตามคลิปที่พาขึ้นไปนี่นะครับ จะต้องขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรถึง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ถนนจะเป็นดินเหนียวตลอด แล้วก็เป็นร่องลึกด้วย แล้วก็แคบ แล้วก็ ถูกลุกล้ำด้วย หญ้าทั้งต้นไผ่ทั้งอะไรต่างๆนะครับ ก็มันก็ลุ้นก็เสียวดีเหมือนกัน อยากให้ไปชมกัน เราก็พากันไปจนถึงข้างบน
ปั่นแล้วครับ
ด้านนี้ยาวออกไปเนี่ยสามารถทะลุออกไปปางขอนตามที่แจ้งมีปั่นด้วยนะครับบางจุดบางอะไร
สนุก
แล้วก็หมดทาง สี่คูณสี่ ก็จะเป็นทาง สี่คูณสอง ละ เป็นทางรถ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เป็นทาง เดินเท้าแล้วนะครับ อันนี้คือทางขึ้นยอดเลยของยอดที่สูงที่สุดของภูเขาโซนตะวันตกของจังหวัดเชียงราย นะ นี่แหละครับ สี่คูณสี่ มันไปได้ไกล กว่าเส้นทางปกติ แต่ สี่คูณสี่ ถ้ามันเกินลิมิตก็ควรจะมีทีมไปด้วย นะครับ แล้วที่นี่ต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยจะอยู่ห่าง แล้วเราก็ไม่มีจุดวินจุดไหลถ้ามี
ดินเหนียวตลอดทาง
เพื่อนฝูงไปอะไรไปเนี่ยมันยังพอช่วยเหลือช่วยลากอะไรกันได้เพราะว่า
ผมใช้มัสโนนะครับ
รถแต่ละคันจะมีลูกเล่นต่างคัน อย่างคันหน้าโคโลราโดเนี่ยก็จะเป็นยาง เอ็ม ที อย่างแอดก็จะเป็นเอ
ยางเอ ที
ที ลายดอกตุ๊ด
คูเปอร์
เหมาะสำหรับขับ racing อะไรเงี้ย การยึดเกาะ การสลัดโคลนก็จะสู้ยาง
อาย
เอ็มที
ขัดสี
หรือ mud terrain
อีกแล้ว
ไม่ได้ อันนี้มีลุยป่าไผ่ด้วยนะครับ กอไผ่แล้วก็มีลุยหญ้ามุดอุโมงค์ ถือว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว ลองมาดูมาสัมผัสกัน้ได้ครับด้านบนเนี่ยจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรนะครับขึ้นไปชมวิวอย่างเดียวแล้วก็
แบบนี ไปทางขึ้นดีกว่านะครับอย่าไปใส่ซีโร่ ติดขุดไป เพราะมันเหลือเกิน
ลงมากางเต็นท์ที่ด้านล่างจะปลอดภัยกว่า นะ ด้านบนก็จะมีชาวบ้านมาทำการเกษตรมาอะไรต่างๆอยู่ เพราะสังเกตว่าจะมี ลานกว้างๆ มีคนกางเต็นท์นะครับ ด้านบนเห็นรอยอยู่ หรือทำกับข้าวหรือทำอะไรต่างๆพอให้เห็นอยู่แล้วก็มี
ไปตาม มันหนีไม่รอด
ทำการเกษตรด้วยอะไรด้วย
ไปล่องสวาย
แล้วก็มีทางช่องที่เดินขึ้นไปชมวิวด้วย นะก็ลองมาดูครับแล้วก็น่าจะได้ไอเดียข้างบนก็วิวสวย เต็มหูเต็มตาเพราะว่ามันสูงจริงๆ
เออ ใจคอ เออเออ อย่าถูสีคอยเด้อเออเออ <laughs> ไป
คือนานๆทีจะได้มาเทือกเขาฝั่งทิศตะวันตกที่ความสูง
เป็นไร ไททันเรามันตัวเล็ก
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลปกติไปสูงๆเนี่ยจะไปอยู่ที่โซนทิวเขาหรือเทือกเขาทางทิศตะวันออกของจังหวัดเชียงรายไม่ว่า
<laughs> มด อันนี้ยอดสูงสุด
จะเป็น
ไม่น่าใช่ละ
ผาตั้ง
เห็นแต่มอเตอร์ไซค์
โซนข้างล่างนะครับเป็นดอยผาตั้ง ภูชี้เดือนภูชี้ดาวภูชี้ฟ้าโซนตะวันออกวันนี้มาดูโซนตะวันตกก็สูงไม่แพ้กันเลยทีเดียวก็ลองมามาโดนกันได้ครับ น่าจะได้ไอเดียเนาะ ครับผมก็มากันได้เนี่ยก็จะมาสุดกันได้เพียงเท่านี้ครับที่เหลือก็จะเป็นจุดเดินเท้าไปชม ยอดชาวิวด้านบนนี่คือสูงที่สุด ของ เทือกเขาหรือทิวเขาทางด้านทิศตะวันตกของจังหวัดเชียงรายครับผม
ขึ้นไปยอดเนินนู้นมานะครับตะกี้
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันให้มีที่สิ้นสุดค่ะในวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย